สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Big Motorcycle นะครับ พามาชม Honda CBR หกห้าศูนย์ F นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ แต่งลาย Repsol นะครับ ลายแข่งนะครับหล่อๆเลยนะครับ คันนี้เป็นงานทำสี นะครับ แล้วก็เคลือบ นะครับ เคลือบไปเลยนะครับ อันนี้ หล่อๆเลยครับ ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อนนะครับผม นานๆจะมีเข้ามาทีนะครับ เป็นรถในกระแสนะครับที่ หาซื้อยากมากนะครับ รถตลาดนะครับ วัยรุ่นชอบนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ กุญแจหนึ่งดอกนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ นะครับ คันนี้เป็นงานทำสีทั้งคันนะครับ ติดสติกเกอร์ลายแต่งนะครับ แล้วก็เคลือบ นะครับ โคตรหล่อครับ ไม่เหมือนใครเลยนะครับ เท่ๆเลยนะครับ นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังแล้วกันเนาะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ ไมล์ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ของแต่งนะครับ ก็จะมีเป็น ชิวหน้านะครับ อุดกระจก มือเบรกมือคลัตช์ นะครับ ไฟเลี้ยว นะครับ การ์ดหม้อน้ำสแตนเลส ท่อกระป๋อง นะครับ ครอบถังคาร์บอน กันลื่นข้างถัง ไฟท้ายแต่ง นะครับ นะครับ ของแต่งก็ประมาณนี้เลยนะครับ ยางหน้าหลังพอได้นะครับ อ่า ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับ แต่ร่องรอยตามการใช้งานก็มีนะครับ สำหรับรถปี สิบสี่ นะครับ เก้าสิบสาม เลยนะครับ ก็ตำหนินะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูเป็นจุดๆไปเลยแล้วกันเนาะ จะมีตรงนี้ครับ เป็นสติกเกอร์นะครับ นะครับ แล้วก็ตรงไฟหน้านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ไฟหน้าหรือเป็นที่ ฟิล์มที่เคลือบไฟหน้ามานะครับ อ่า จุดนี้ครับ จุดนี้ครับ อ่า ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นตำหนิแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ใช่ตำหนิหนัก ใหญ่โตอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นรอยสีกับท่อนะครับ ด้านนี้ครับจะมี เป็นยิ้มนิดๆหน่อยๆนะครับ อืม ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นรอย ล้มแปะนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เน้นชัดเจนนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตำหนิพวกนี้จะเป็นตามการใช้งานนะครับ สำหรับรถใช้งานมาแล้วรถมือสองนะครับ ถือว่าปกตินะครับผม ไม่ต้องไปซีเรียสครับ รถมือสองก็ ต้องมีตำหนิ บ้างนะครับ อ่า เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่ายครับ ทีเดียวติดเลยนะครับผม ยิ่งโดนแสงโคตรหล่อเลยผมบอกเลยนะครับ ท่อกระป๋องตัวนี้ก็จะลั่นๆหน่อยนะครับ เป็นกระป๋องสั้นปลาย ซี เอ็น ซี นะครับ อ่า ขออนุญาตไม่เบิ้ลนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านคนเดี๋ยวเขาจะ ว่าเอาได้นะครับ เพราะเสียงท่อนี่ลั่นพอควรเลยนะครับ คันนี้ผมบอกเลยโคตรหล่อเลยสติ๊กเกอร์แต่งลายทั้งคันนะครับ อ่า คันนี้เปิดราคาที่หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับสำหรับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ เอฟ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ อ่ารถอยู่รังสิตปทุมธานี จัดส่งได้ทั่วประเทศเก็บเงินได้ทุกจังหวัดนะครับ อ่า เสียงท่อลั่นๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมดับก่อนเนาะอ่ะ หนึ่งแสน สองหมื่น เก้าพันบาทนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ทุกจังหวัดนะครับ อ่า เอกสารครบพร้อมโอนครับผม รับประกันเอกสารการโอนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใน สามสิบ วันครับ รับแลกเทิร์น นะครับ รถทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์หรือรถใช้งานรถเก่า สองจังหวะ เค อาร์ Wave อะไรนี้ก็ซื้อนะครับ รับซื้อรับเทิร์นนะครับ หรือพี่ๆนะครับ ท่านใดมีบิ๊กไบค์หรือรุ่นนี้นะครับ ซี บี อาร์ นะครับ อยากขายก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ผมรับซื้อนะครับ ให้ราคาดี ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ